สวัสดีจ้า น้องพลอยจ้า ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้องพลอยแม่เพ็ญนะคะ ตอนนี้น้องพลอยก็จะมาดูบ้าน เออเป็นบ้าน
ฮะ
มาดูที่เตรียมสร้างบ้าน
มาดูที่เตรียมสร้างบ้าน น้องพลอยก็จะตรงนี้เป็นบ้าน
อืม
ตรงนี้จะเป็นสระน้ำ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถ
โอ
แล้วก็ตรง้นี้จะเป็น
สาผายน้ำเถอะเนาะ
ทางเข้าไปด้วยนะคะ
ตรงไหนอะทางเข้าหมู่บ้าน
ทางเข้าบ้านตรงนี้เลย เข้ามาแล้วก็จะ
อืม
ถมปูน
ถมปูน
ลาดปูน
เออลาดปูน
นี่
อ่า
แล้วก็จะเอาตรงนั้นออก จะทำเป็นลาดปูนแล้วก็มีโอ้เดี๋ยว
อ๋อ
แล้วแล้วก็
ลูกใคร
เป็นโอ้ขาลอย
ฮะ
ขาลอย
ขาลอยขาลาย
แล้วก็เป็นหลังคาเหมือนอยู่สวนนี่รู้ที่จอดรถ
อืมอยากได้แบบนั้น
พ่อเปิ้ลบอกว่าจะเอาที่จอดรถสองคัน เดี๋ยวเผื่อฟอร์จูเนอร์คันนึง
เออ <laughs> อนาคตใช่ไหมคะ
ช้าไว้น้ำเราที่เอาเป็นน้ำที่ใส
สาว่ายน้ำกับผู้นี้น้องสาป่าเลี้ยงป่าอันเดียวกั้น
โอ ยเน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 ยใช้เลี้ยงปลาค่ะ
อันเดียวกันเลย ฮะ
ใช้เลี้ยงปลา
กับหนูกันลงได้คือกัน
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะหนูจะเอาสระน้ำไว้ตรงนี้แล้วก็หนูเห็นบ้านคนรวยเขาทำอย่างนี้ใช่ไหม จะเป็นสระน้ำสี่เหลี่ยมยาวๆมาแล้วก็จะมีสไลเดอร์แล้วก็จะมีลูกบอลแล้วก็จะมีแพนอนแล้วก็มีห่วงยางที่ที่นอนเขาจะเป็นแบบ ยูนิคอร์นที่เป็นกลมๆแล้วเขาก็นอนได้เลยแบบนี้แหละบ้านคนรวยมันก็จะทำแบบนี้แหละ
โอ้ย
แล้วก็
อ่ะก็ต้อง
ห้องนอน ห้องนอนหนูก็จะเอาเป็น
อ่ะ หา
ห้องนอนหนูจะไม่มีห้องน้ำในห้องหนูแม่ไม่ให้ เพราะว่าถ้าถ้าหนูเอาห้องนอนห้องน้ำไว้ในห้องนอนกับหนูถ้าหนูเข้าไปในห้องน้ำหนูจะคุยคนเดียว แล้วก็จะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะมาให้ดูว่านะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำเรานะคะ
เออทำไมทำไมแม่ถามหน่อยทำไมชอบชอบคุยคนเดียวในห้องน้ำ
อ้าวหนูอยากคุยอ่ะ
เออคือเวลาเดินเข้าไปแล้วทำไมทำไมต้องอยากคุยในห้องน้ำมันเป็นอะไร
หนูเดินเข้าไปแล้วหนูก็บอกว่าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปดูในห้องน้ำนะคะทุกคนนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะนี่ก็จะเป็นฝักบัวนะคะอันนี้ก็จะเป็น
นี่แหละเหตุผลที่อยากทำให้ห้องหนูไม่มีห้องน้ำเพราะว่าเวลาหนูเข้าห้องน้ำคนเดียวเนี่ยหนูจะเข้านานแล้วก็ชอบไปคุยคนเดียวในห้องน้ำแม่ก็ต้องไปเรียกหนูตลอดไงและยิ่งอยู่ในห้องนอนตัวเองแล้วมีห้องน้ำเนี่ยโอ้ยไม่ไหว <laughs> แม่ก็ว่าอยู่น้องพลอยคุยกับใคร ดีนะคุยกลางวันถ้าคุยกลางคืนนี่แม่วิ่งหนีเลยนะ
มันหนูคุยกับผอพึ่งสระอี
แต่หนูไม่เห็นใครใช่ไหมลูกหนูคุยคนเดียวใช่ไหม
เจ๊ หนูคุยกับกระจก
อ๋อหนูคุยกับกระจก <laughs> ทำอะไรอ่ะ หนูคุยกระจก
หนูเก่งที่สุดเขาดัก
แม่ก็ว่าหนูหนูคุยกับใคร เอาไหมคะตัวเองอะไรอ่ะคุยกับเพื่อนอย่างนั้นอ่ะ แม่ก็ว่าน้องพลอยคุยกับใคร ไม่เอาแล้วเข้าห้องน้ำนานไปคุย
หนูคุยกับผี
เฮ้ยไม่เอา
เพื่อนหนู
หนูคุยตั้งแต่เด็กๆแล้วลูก ตอนเด็กๆหนูก็คุย ตอนเด็กๆหนูก็คุยคนเดียวแม่ก็เลย
ห้องหนูก็จะเป็น
กลัวว่าหนูจะคุยกับใคร
เตียงนอน
บอกมากละคนลุกเลยนะ
เตียงนอนเตียงนอนแคตตี้แล้วก็จะมีที่แคทเกม
โอ้
ป้าจะซื้อคอมให้หนูก็จะซื้อโต๊ะเป็นสีชมพูแล้วก็เหมือนแบบเป็นโต๊ะแคทเกมอ่ะ
ไม่เอาเลยทำเป็นเลยนะ
เอาค่ะ
อะ
แคทเกมก็แปลว่าเล่นเกม
โอ๊ยจะไม่เรียนหนังสือเหรอคะ
ก็เรียนค่ะก็เรียนอยู่ไง
เอาโต๊ะหนังสือก่อนพอ เอาโต๊ะหนังสือก่อน
ต้นหนังสือหนูอยากเอาเป็นแบบเหมือนของเด็กน้อยที่เขาเป็นแบบ
ของเด็กน้อย
<laughs> ต้นหนังสือเอาเป็นแบบ เหมือนพวกปีกอะที่เป็นที่เป็นแบบที่หมุนได้อะอยู่
เก้าอี้เหรอ
อืม ใช่แล้วก็มีโต๊ะด้วยแล้วก็มีที่วางน้ำที่วางหนังสืออะไรแบบนี้แล้วก็มีโคมไฟเล็กๆอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นความฝันของน้องพลอยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กลับปุ๊บมาปัจจุบันค่ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
พื้นที่ <laughs> พื้นที่ยังว่างเปล่าเป็นจุดเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ
ล่าสุด นี่ค่ะแล้วห้องครัวน้องพลอยก็จะเป็นซิงค์แล้วก็มีที่
เป็นจุดเริ่มต้น
ล้างจานแล้วก็มีไมโครเวฟแล้วก็มีอันที่มันเป็นยาวๆแล้วก็มาอย่างนี้แล้วทีนี้ก็จะมีที่ ปิ้งขนมปังตุ่มลงมา แล้วก็จะมีตู้เย็นสองชั้นใส่น้ำใส่ขนม แล้วหนูน้องพลอยก็จะทำห้องครัวอีกยาวไปอีกตรงนี้เอาไว้แบบทำกับข้าวตอนเช้าแล้วก็มีตู้เอาไว้ใส่อาหารสดแล้วก็เอาไว้ทำกับข้าวอันที่ทำในบ้านก็คือเผื่อ หิวตอนดึกก็ต้องมาทำข้างในตอนเช้าก็จะไปทำข้างนอก เพราะว่าเผื่อโควิดหายลุงอึงอะไรก็จะมาก็จะไปทำอยู่ข้างนอกเพราะว่าข้างในเดี๋ยวมันจะแบบมันจะเปื้อนมันจะรกต้องไปทำข้างนอกข้างในเผื่อเอาไว้ทำตอนดึกเผื่อหิว
อืม
ห้องแม่กับป๊า ห้องแม่กับป๊าก็จะมี โต๊ะเอาไว้นั่งอะไรแบบนี้ แล้วทีนี้ก็จะเป็นเตียงใหญ่ๆเลยแม่กับป๊าก็จะนอนด้วยกันแล้วก็จะมีหน้าต่างอะไรแบบนี้และห้องนั่งเล่นก็จะมี ไวไฟ ติดอยู่แล้วก็เป็นทีวีเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้แล้วก็มี อะไรสี่เหลี่ยมๆที่เขา
โซฟา
ไม่ใช่สี่เหลี่ยมๆที่เขาเอาไว้ ตั้งอะไรแบบนี้แหละ
โต๊ะ
โต๊ะนั่นแหละ แล้วทีนี้เขาก็เอาทีวีไว้นั่นแหละแล้วทีนี้ก็เป็นโต๊ะหนูอยากเอาเป็นกระจกอะไรแบบนี้โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
อืม
โต๊ะกระจกแบบเหมือนพี่ลิลลี่หนูเห็นที่เขาเลื่อนขึ้นไปข้างบนได้อะ แบบนั้นแหละแล้วก็เลื่อนขึ้นมาข้างล่างก็ได้แล้วมีใส่ของด้วยก็เป็นโซฟานั่ง
อ๋อ ฝันเยอะนะเราน่ะ
โซฟาก็จะเป็น
อ่าอ่าเอาพูดไปเลย
โซฟาสี่เหลี่ยมไปอย่างนี้แล้วก็มีอันยาวๆมาอย่างนี้ด้วย
อืม
แล้วก็มีตรงโซฟาเล็กๆตรงนี้นั่งด้วย
อืม อย่าลืมมาเปิดคลิปนี้ดูนะ บ้านจะเป็นอย่างนี้ไหม <laughs> ความใฝ่ฝันของตัวเล็ก
ห้องน้ำก็จะเป็นฝักบัวหนูอยากได้อ่างกุชชี่แต่แม่ไม่ให้
หนูอ่างล้างปลาเหอะเลี้ยงปลา
แม่ ไม่เอาอ่างกุชชี่แบบ ที่เขาเอาไว้นอนเล่นบูแบบคนรวยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอากระมังก็ได้ลูกกำลังแบบยาวๆอ่ะ
โอ้แม่มันเล็ก
ตอนหนูเด็กๆแม่ก็อาบน้ำใส่กระมังยาว
อ่างกุชชี่มันก็ฟินเวอร์ไม่เอาหรอกนะ
ๆฝักบัวก็พอแล้ว
เอาเป็นฝักบัว แบบ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันจะเป็นตู้กระจกแล้วก็มีฝักบัว
อืม
แบบนี้แหละ
อืมอืม
แล้วทีนี้ใช่ไหมชักโครกหนูอยากได้แบบไหนรู้ไหมชักโครกหนูอยากได้แบบชักโครกธรรมดาแบบสีขาวๆนั่นแหละแล้วมีไม่มีที่กดตรงนี้นะให้แบบยาวๆมาแล้วก็มาอ้อมทีนี้แล้วก็อยากให้ชักโครกมันเอ็นไปแล้วก็ล้างฉีดน้ำอะไรแบบเนี้ยเออเนี่ยหนูเห็น หนูฝันเหรอหรือว่าหนูเห็นหนูจำไม่ได้อะ
โอ้
แบบนี้แหละที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มีปุ่มกดกดกดตรงเนี้ย
กดล้าง ชื่อไม่ต้องตักน้ำล้างเนาะไม่ต้องตักน้ำราดใช่ไหม
ไม่ต้องต่อน้ำละ
อ่า
ไม่ใช่ไหมที่มันเป็นชักโครกแล้วก็มีต่อชักโครกมาอย่างเงี้ยแล้วก็มาอ้อมเหมือนคล้ายๆเข็มขัดทีนี้ก็จะมีปุ่มปุ่มปุ่มกดอะไรแบบเนี้ยเหมือนให้ล้างแล้วก็เช็ดก้นเราก็ได้หรือว่า
โอ้
ให้เอนนอนลงไปก็ได้แบบนี้หนูฝันหรือหนูจังเลย
มันสบายเกินไปเลยโถส้วมอะไรอะ
ไม่เอาหรอกเอาเป็นแบบกดข้างบนหรือว่าเอาไปกดข้างๆดี
กดข้างหลังนี่
กดข้างหลังนะ
อืม
แล้วก็มีเช็ดชู่เอาไว้ดึงแล้วก็กดลงมาแบบนี้
อืม
แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวแขวนไว้ด้วย แบบนี้แหละ ไม่เจ็บคอ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย
แล้วก็ที่ล้างมือ
อ่าอ่างล้างมือด้วยอืมในห้องน้ำ
ก็เอา อ่างล้างมือก็เป็น ตู้
จ้ะ
กระจกแล้วก็มี ตู้สี่เหลี่ยมเอาไว้เปิดเอาไว้ใส่ผ้าเช็ดตัวเอาไว้ใส่ เอิ่มครีมอาบน้ำอะไรแบบเนี้ย
อืม
เผื่อหมด แล้วทีนี้ก็ หนูเห็นแบบมันจะมีสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นอ่างล้างมือตรงนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมเอาไว้ใส่ ยาสีฟันยาสีฟันอะไรแบบนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นกระจกไว้ดู
จ้า หมดทุกห้องหรือยัง หมดทุกห้องยัง
ห้องนอนหนูห้องนอนแม่
พูดไปแล้วเออห้องครัวไปแล้ว
ก็แล้วห้องครัวไปแล้วห้องน้ำก็ไปแล้ว
เออโซฟาไปแล้ว
ห้องนั่งเล่นก็ไปแล้วเออหมดเลยค่ะ
หมดแล้ว
ค่ะ
แค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคนี่คือความฝันของน้องพลอย
ใช่ค่ะ
ที่อยากมีบ้านทั้งหมดเลย
ค่ะอย่าลืมมาติดตามน้องพลอยเยอะๆนะคะน้องพลอยก็จะตั้งใจทำคลิปเยอะๆนะคะอย่าลืมมาติดตามน้องพลอยเยอะๆด้วยนะคะน้องพลอยจะได้มีเงินสร้างบ้านหลังใหญ่ๆเลย
จ้า
หลังใหญ่ๆเลย
อ่า
โตโตโตกว่าบ้านยักษ์เลย
เหรอ
บ้านยักษ์เอาเป็นใหญ่ๆ
คนตัวเล็กทำไมจะเอาบ้านหลังใหญ่จังเลย
<laughs>
อ่า ความใฝ่ฝันเนาะโอเคงั้นฝากฝากฝากไว้แค่นี้ค่ะสำหรับคลิปนี้
เหนื่อยหนูเจ็บคอแล้วหนูพูดบอก สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องพลอยด้วยนะคะอยู่ช่องน้องพลอยแม่เพ็ญนะคะตอนนี้น้องพลอยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายตอนนั้นน้องพลอยพูดว่าขอตัวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย